คันนี้เลย Toyota Innova 2.8V รุ่นท็อปนะคะ แล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ rack หลังคานะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย มีแอปพลิเคชันต่างๆ มีกล้อง 360 องศาแบบนี้นะคะ เปิดตัวรถเข้าใหม่ รถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ กับคันนี้เลย Toyota Innova 2.8V รุ่นท็อปนะคะ คันนี้รถปี 2021 ค่ะ จะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูภายในภายนอกว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัว Minor Change ที่มีไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าที่เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ มีกล้องด้านหน้า นะตัวนี้ ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะ ตัวนี้ยางปี 2023 ค่ะ ทั้ง 4 เส้น มาในสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ มีกล้องรอบคันนะ มีกล้องรอบคัน มีกล้อง 360 องศา ค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ rack หลังคานะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดเอาไปนะคะ ขับรถออกจากเต็นท์ได้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะ จะมีไฟทับทิมนะคะ ด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะ มีที่ปัดน้ำฝนค่ะ มีกล้องมองหลัง แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายธรรมดา เปิดไปดูด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับแล้วก็แขวนได้แบบนี้เลย ส่วนสภาพตัวรถนะ รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิมนะน็อตไม่มีขยับเลย มีเปิดปิดไฟได้ที่ด้านหลัง นะคะ หัวหมอนพร้อมนะคะ อุปกรณ์ อยู่ครบเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะ มาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยกระจกนะคะ กระจกก็จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ด้านในพวงมาลัย Multi-Function ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 88,213 กิโล ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอ Touch Screen Android นะ แบบนี้เลย มีแอปพลิเคชันต่างๆ มีกล้อง 360 องศาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เมนูต่างๆ ประมาณนี้แอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Power Mode นะ มีระบบการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็น Power Outlet 1 ตัวที่วางของนะ ที่วางแก้วน้ำ เกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือ แล้วก็จะมีที่วางของแบบนี้ ค่ะแล้วก็ส่วนเบาะนะคะ ฝั่งคนขับนะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นเบาะธรรมดา สภาพตัวเบาะนะคะ เบาะสภาพดีไม่ยวบไม่ย้อย ไม่แตกลายงาจ้ะ ส่วนด้านบน ที่บังแดดมีกระจกมีไฟมาให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะ แล้วก็สามารถปรับไฟ ได้จากด้านบนนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนทางด้านคอนโซลนะคะคอนโซลนะคะมี AIRBAG นะแล้วก็ด้านในตกแต่งลายไม้แบบนี้ นะคะ มีที่เก็บของต่างๆนะ อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น book service อะไรต่างๆนะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ที่เก็บของอีกหนึ่งช่อง ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว V นะคะ เป็นตัวท็อปซึ่งจะแตกต่างกับตัว G ที่เป็นตัวรองท็อปนะคะ เบาะจะเป็นเบาะแยกแบบนี้ เป็นเบาะหนังนะคะ มีที่วางแขนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ สามารถวางอุปกรณ์ของใช้ต่างๆได้เลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 10 กิโลนะ อันนี้จะมีระบุไว้เลย ความหรูหราด้านในของ Toyota Innova มาดูกันนะคะ
ไฟแอมเบียน
ด้านบนนะคะ ไฟก็จะมีไฟ ambient light อยู่ด้านบนนะ สามารถปรับแอร์ได้จากด้านหลัง นะคะ แล้วก็จะมีช่องแอร์นะคะสองแถวแบบนี้นะคะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์ให้ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ก็สามารถนั่ง เอาเบาะลงมานั่งได้นะ แล้วก็ตัวนี้ไฟจะเป็นสีส้มแบบนี้ เบาะทุกตัวนะคะ เบาะสวยสภาพดีนะคะ ไม่มียวบย้อยไม่แตกลายงานนะ ด้านในภายในนะคะ ความสะอาดนะคะ มีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะ สะอาดมากๆเดี๋ยวเรามาดูที่ทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง 2008 นะ ฝากระโปรงมาดูกันนะคะ สภาพตัวรถรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะ ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยจ้ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง Toyota Innova 2.8V ปี 2021 คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงได้เลย ราคาแน่นอนเราจัดโปรโมชั่นค่ะอยู่ที่ 748,000 บาท ใครที่สนใจนะคะ มี warranty เครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโล ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้น ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ